ไอ้นี่ก็หัวเราะเพื่อนนี่ฮะเจ๊เป็นไงวันนั้น
ดีขึ้นมาหน่อย
ดีขึ้นมาน้อยเดียว
เช็ดไม่ได้นะห้ามเช็ดนะ
โอ้โห
ม่วน
พูดแปลภาษาเหนือให้ฟังนี่หัวละ ไอ้ใช่คราวที่แล้วมันมีอาการไงไม่รู้ โชคดีนะ
ไปบ้านจะอยู่ได้วันเดียวก็
ดีวันเดียวเชี่ยแล้ว อะไรวะคราวที่แล้วผีก็มาไม่เหรอ มา
มาเหมือนกัน
มาใช่ไหมมันก็รับปากกูแล้วนี่ฮา
แต่แต่ไม่ลง
ไม่ยอมใช่ไหมเอามาอีกรอบหนึ่งมาเจ๊มา มาไอ้ฮาไอ้ผีเวน มานี่ วันนี้เรามึงเจอของจริงแล้วไอ้สัตว์ได้แดกพริกแน่มึงเออ มึงนี่ตอแหลกูนะไอ้หอกหัก เอาอีกแล้วนะไอ้หาดีๆ
เอาให้ลงอาจารย์ว่าเป็นอะไร
เขาที่แล้วมันก็ลงมาว่ะลงไหม
ไม่ลง
เอาที่แล้วไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอ
พวกอย่างเดียว
โอ้อย่างเดียวอ๋อคราวนี้ลงแล้ว
เตรียมเตรียมกระโถนไว้เลยเนี่ย
วันนี้แม่กูว่าก็อ้วกอีกแล้ว
พี่พี่เอาเตรียมโถนไปเลย นั่งนั่งนั่งไกลๆอ่ะ เนี่ยได้ไหมมันมีกระดาษทิชชู่เก่า
อันนี้คิวเท่าไหร่แล้วห้าสิบหกสิบห้า
ห้า
ห้าคิวก็เจ็ดสิบแล้วแปดสิบก็สิบสามสิบสี่สิบคิวโอ้ยกลับบ้านมึงเถอะขอร้องนั่งเป็นบาร์เลยพี่หอย เอาไปข้างๆเลยยกไม่ไหวแล้ว รู้ไหม ยกไม่ไหวแล้วตอนนี้ มาใกล้เจ๊นั่งขัดสมาธิได้ไหม เจ๊ก็อ้วกอยู่ดูตรงนั้นไหน อันนี้คิวอะไร คิวอะไร
เจ็ดสิบสามครับ
อ๋อโอเค กิน
ไปบ้านอยู่ได้วันเดียวก็ร้อง เรียก
ไอ้ว่าคางฮือฮือวะใช่ไหมกูจำได้เฮียแล้วมันก็ไปพูดแล้วกูจะไปรู้ได้ไงไอ้หอกหัก
ใช่
ชิบหาย
อ้างอย่างเดียว
กูจำได้แม่งคางฮือฮืออย่างเดียวกูจำได้แล้ว
พูดไงก็ไม่พูด
กูต้องไปเหยียบบ้านเขาบอกเออเหยียบของที่ตากใช่ไหม แดกไหมอ้วกอ้วก
ไม่สอบ
ตายที่หาย อีกอ้วกอ้วกเอาเอาเอาเหมือนเดิมเลยฟอร์มเดิมเป๊ะรูปดิรูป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 อ้วกมาอ้วกมา ตักขะทาวุธัง ตักขะทาวุธัง ตักขะทาวุธังอันนี้เจ็บ ตักขะทาวุธัง ตักขะทาวุธัง ตักขะทาวุธังลงรูปแรงๆเลยไอ้เมียอ้วกออกมา ตักขะทาวุธัง
ทีหลังเยอะๆอืม
ตีหลังเยอะเอา ตักขะทาวุธัง
ตีหัวเจ็บอืม
ฮะอะไรวะเนี่ย
ตีหัวเจ็บ
อ๋อตักขะทาวุธัง
มามาที่แล้ว
ตองเหรอ สักขะอาวุธพัง อยู่ว่าของที่บ้านไว้เหี้ย ก็คืออย่างเงี้ย แต่ว่ากินพริกไปไหมเหรอ กินเยอะด้วยนะไม่ต้องกินแล้ว กินอีกแกะ ทำใส่ซะหน้าแก่ใช่ไหม หิวอะไรอันนี้พ่อลูกกันไอ้นี่ที่ว่าทำแท้งหรือเปล่า
ลูกหลุดลูกหลุด
มันไม่เอาเมียมาวะ หรือเลิกกันแล้วโอ้ยหาไปตามพ่อหรอกเว้ยไอ้ตามมันจะตามพ่ออยู่หรือเปล่าว่าไปนะส่วนใหญ่เด็กมันตามแม่หรือเปล่า รู้อะไรแล้ว ยี่สิบเจ็ด ลบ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  ลบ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  ลบลบลบ ลบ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  เออเอาเอาเอา อาวุธพังเอาลูก ไม่ออกไว้คราวนี้ใช้แดกพริกลูกอีกคำที่หายกูว่าน่าจะหายแต่ข้างใน แล้วปวดหัวที่หายเลยเคสนี้ เอา ออกมา จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติ นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกาย อาวุธังนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติ อาวุธังนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติยติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตยุติยุติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติ อายุเท่าไหร่ละ
ห้าห้าสิบห้า
ห้า อาการที่เป็นคือตอนนี้เหลือเหลืออยู่ คือการนอนไม่หลับ หลับ ตอนนี้นอนนอนนอนไม่หลับเหมือนเดิม
นอนไม่หลับเหมือนเดิม
กินข้าวได้ไหม
แต่นิดหน่อย
กินข้าวได้
แต่ข้าวกินได้แล้ว
กินข้าวได้
แต่ได้ไม่เยอะ
ได้ไม่เยอะตอนนี้ได้เยอะกว่าเดิมหรือมันเท่าเดิมแล้วตอนนี้
ได้เยอะกว่าเดิมนะกินข้าวแต่นอนไม่ได้
คือกินข้าวได้เยอะกว่าเดิมแต่นอนไม่ได้
ปวดปวด
ฮะ
ปวดร่างกาย
ปวดร่างกายหมด
บางครั้งก็แหกบางครั้งก็ปวด
โอ้ยเหี้ยกูต้องมานั่งคิดใช้สติวิเคราะห์อะไรวะ ตันตันตันลงมาลงมาเป็นอะไร ลงมามึงเออเอาเอาเราไม่สั่นอย่างนี้สั่นลงมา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 มึ ลงมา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 สักขะหาวุธทังจะเอาอะไร จะไปหรือเปล่า ไปไหมมึง ฮะ สักขะหาวุธทังจะไปหรือเปล่า มึงออกไปซะนะคราวที่แล้วกูให้โอกาสมึงแล้วนะคราวนี้มึงออกไป ไป สักขะหาวุธทัง ออกไม่ออก ยอมไม่ยอม ไปแล้วอย่างนี้ยอมเอา ไปไม่ไป มึงจะไปไหม มึงเลิกกันแล้ว พอ หมดเวรหมดกรรมมาแล้ววันนี้ กูให้มันเดินทางมาจากแม่สอดแค่ครั้งนี้ครั้งที่สองมาแล้วกูขอแล้วไงไปไกลไปเปล่า จะไปไหมมึง ไปเปล่าสักขะอาวุธทังบาจิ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 งใช่กันบาจิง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 ว่าจะจิงบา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 จิงไปเปล่า จะไปไหมไอ้ผีเวร ไปเปล่าอีห่ามึงมาเกาะไม่ได้แล้วก็แดกข้าวก็น้อยนอนก็ไม่ได้ทรมานก็ทรมาน ไปหรือเปล่ามึงฮะ ยอมยัง ไปไหม ผมแม่งไม่คุยกับกูแล้วกูจะคุยกับใครวะเนี่ย
ไม่ยอมคุยเลย
อาวุธพังแล้วแม่งอึดด้วย เสื่อมไปถอยไปเสื่อมไปถอยไปนะเสื่อมไปถอยไปถอยไป มึงเสื่อมไปเสื่อมไป เสื่อมไป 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 เสื่อมไปเสื่อมไปออกไป ออกไป ออกไปไอ้ผีเวร ออกไป มึงมาจากฝั่งพม่าหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม เหี้ยแม่งมึงคุยภาษามีใครคุยพม่าได้บ้างไหม ไม่มีหรอก มึงมาจากไทยใหญ่หรือมาจากพม่า ฮะ มึงจะไปไม่ไป ไปเปล่า มึงยอมมึงจะไปหรือยัง ไปไหม ผัวไม่นั่งรออยู่เนี่ยไอ้ห่ามึงไม่ต้องไป ไปนะมึงไปเปล่า ไปไม่ไป โคตรเดินทางมาไกลนะไอ้ห่า จะไปไม่ไป ยอมไม่ยอม ยอมเอา อาวุธพังยอมเอา ยอมไหมมึงยอมเอา ยอมไปหรือเปล่า ไปเถอะมึงกูขอร้องแหละ ฮะ มึงไม่สงสารผัวก็เหรอกี่ปีที่เป็นมา
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีเนี่ยไอสัตว์มึงแฝงอยู่ในร่างเนี่ยแม่งไม่ใช่ผู้ไม่ใช่คนเนี่ย มึงยังไม่พอใจหรือไง ขอได้ไหม ไปไหม ไปไม่ไปมองกู ไปเปล่า มองตากู ไปไหม อย่าหลบตา ไปไม่ไป มองตากู จะไปไม่ไป ยอมยัง มึงต้องยอมมึงต้องออก รู้ป่ะ ไปไม่ไป ยอมไม่ยอมให้มันจบวันนี้แหละ
เป็นไฟเราเป็นไฟโอ้บอกอาจารย์เลย บอกเลยอาจารย์มาแล้ว
อู้เหนือ
จะรู้รู้เหนือรู้ไทย
นะ ก็พูดเหนือไอ้ห่าอยู่เหนือนะพูดดิ เอายังไง พูดดิ
ว่าอะไรว่าอะไรว่าเลย บอกอาจารย์เลย อู้มาเลย
มาจากไหน
มาจากไหน
พูดภาษาเหนือไอ้เหี้ยภาษากลาง
มาจากไหนบอกเลย ใช่อาจารย์เลยเลยนะ
ยาหยัง ฮะ ว่าไงจะไปไม่ไป จะไปก็
จะไปก็บอกไป
ฮะ
จะไปก็บอกไป บอกไปก็บอกอาจารย์เลยบอกเลย
เดี๋ยวส่งให้
มาจากไหนลองถาม
มาจากบ้านไหน
มาจากไหน ฮะ ที่มานี่มาจากไหน ฮะ
ปวดหัวจริงๆเลยถ่ายแต่ละเคส พูดมาจะไปไม่ไปยอมไม่ยอมต้องยอม ยอมไม่ยอม จะเอาอะไร เป็นอย่างเงี้ยนอนก็ไม่ได้นอน กินก็ไม่ได้กิน จะได้หายยังไงคราวที่แล้วก็เจอกูไปแล้วนี่คราวนี้ก็น่าจะกลัวเนี่ย สั่นอย่างนี้บ่อยไหม มึงเป็นไง กลัวเนี่ยลนลาน อ่าไปเถอะกูขอแล้วกัน ไปนะ ไปนะ มึงจับแดกพริกเลยนะไอ้ห่า เอาไม่เอา แดกพริกนะมึงฮะโอ้ยกูละปวดหัวชิบหายเว้ยเอา ไปเปล่า อาวุธทันไปไม่ไป มองตากู ไปนะ ไม่งั้นมึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะ รู้ป่ะ มึงจะอดอดอยากอยาก ร่างนี้ไม่ได้อยู่ตลอดไปนะสุดท้ายมันก็ตาย ตายแน่นอนร่างเนี้ย แล้วถ้าเกิดตายไปแล้วมึงทำยังไงไอสัตว์อดอยาก มึงจะไปตอนนี้แล้วมึงมีแดกมึงไป ลดชดใช้กรรมหรือว่ามึงจะหลบหลบซ่อนๆมึงจะเอายังไง มึงคิดดูแล้วมึงจะไปหรือไม่ไป มองตากู มึงจะไปหรือไม่ไป ฮะ มึงจะไปไหม ไปเปล่า คิวกูเยอะไอ้ห่า เอาไง ว่ามาเอายังไง เอายังไง ว่ามา
ทำอะไรก็ว่าไปเลย
สักขอาวุธทังว่าไง
ว่าไปเลย จะเอาจะได้จะง่ายได้ พูดมาเลย จะทำแบบไหน
เอายังไง
พูดมาได้ว่าได้
มึงไม่พูดมึงก็ไม่รู้ไอ้ชิบหายพม่าหรือกะเหรี่ยงกะลางนะฮะกะเหรี่ยง กูส่งให้ไว้ผัวมาทำบุญให้เอาไหม มึงไปแล้ววันนี้เดี๋ยวให้ผัวทำบุญชุดใหญ่ให้ ให้ครอบครัวนี้ทำบุญให้ส่งมึงเอาเปล่า เอาเป็นพระตรงพระไตรถวายเพลถวายอะไรเอาไหม ฮะ ถ้ามึงฟังภาษากูไม่รู้เรื่องหรอก
ฟังไม่รู้เรื่องฟังภาษารู้ส่งภาษาทางเหนือแล้วไม่ส่ง ภาษาไม่ค่อยทางเหนือ เออ ภาษาไม่รู้เรื่อง
ผีอยู่ด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่ผีไทยอ่ะกูฟังไม่เป็นกูพูดไม่เป็นอ่ะ
อืม
ฝ่ายต้องให้พวกคนพวกกะเหรี่ยงอ่ะกะเหรี่ยงใช่ไหม กะเหรี่ยง กะเหรี่ยง กะเหรี่ยงใช่ไหมไทยใหญ่อะกะเหรี่ยงใช่ป่ะ กะเหรี่ยงแถวนั้นกะเหรี่ยงเยอะนะ กะเหรี่ยงใช่ไหมมาจากพวกกะเหรี่ยงเนี่ย
มาก
พม่ากะเหรี่ยงใช่ไหม พม่ากะเหรี่ยงไตใหญ่ไหมแถวนั้นอะ
ไม่ใช่
พม่ากะเหรี่ยงเดียวสองอย่าง พม่ากะเหรี่ยงใช่ไหม ใช่เปล่า โอ้ยเหี้ยกูละปวดหัวชิบหายเลยกูภาษามันก็คุยกับกูไม่รู้เรื่อง ใครมีใครพูดกะเหรี่ยงเป็นไหมใครใครพูดพม่าไหมฮะ มาส่งภาษามาหน่อยดิ สัตว์เอ้ย พูดได้เป็นเหรอพม่า เหรอ ไอสัตว์เดี๋ยวกูดู Google ก่อนไอ้ห่าแป๊บนึง เดี๋ยวกูดู Google ก่อนใจเย็นมึงไอสัตว์เดี๋ยวกูจะพูดเดี๋ยวกูจะดู Google ก่อน
เดี๋ยวได้ดูแล้ว
อะไรก็อู้มาได้อาจารย์เนี่ย
ฮะ
พูดมาเลย เอาจะได้
แป๊บนึงเดี๋ยวกูดู Google แป๊บนึงก่อนใจเย็นมึงไอสัตว์เดี๋ยวก่อนมึงไอเวน
ไม่ได้ คือมารบกวนวิธีอ่ะ
อืม
มารบกวนร่างวิธีอ่ะ มาจากไหน มันต้องโดนข้อ
ที่มาบอก
เอามึง มึงเจอกูไอสัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูกูกำลังอ่านอยู่ภาษาพม่าใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมึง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  แป๊บหนึ่งมึงไอสัตว์เดี๋ยวกูทำไมให้ดูไอสัตว์ มิงกะลาบา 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 ไอสัตว์อะไรวะเนี่ย ชิบหาย โว้ยเอ้ยมีภาษาที่กูจะพูดเลย ลาก่อน กรุณาช่วยฉัน ไหมเปิดทำงานดื่มร้อนหนาวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ทานข้าวไอสัตว์ไม่มีเลย กูถามว่ามาจากไหนไม่มีเลย โอ้ยสัตว์ปวดหัวยิบหายใจเย็นกูหาภาษาพม่าก่อนมึงเดี๋ยวก่อนมึง มาจากพม่าแน่มึงไอ้ห่า มิงกระบาไอ้สัตว์ หนาแหมแบนโหลขอ เฮ้ยกูงง ไอ้นี่แหละ ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอมคิวยาวนะเฮ้ยสามทุ่มครึ่งแล้วนะมันเสียเวลาเพราะเองเนี่ยฮะไหนๆก็ลงมาแล้วเนี่ยไปไม่ไป
เราจะได้ก็บอกห้าอาจารย์เลย
ถ้าไปพยักหน้าเลย
มาอาจารย์แล้ว
มาหาแล้วเนี่ยฮะ
บอกเลย
ปวด
ทำยังไง เนี่ยยังไงบอกเลย
แบตัวพระแลหรือเปล่าวะเนี่ยทะแล แบตัวทะแล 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 ฮะไอ้ห่ากูออกเสียงไม่เหมือนเรื่องไงวะ นาบาลา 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 นาบาลาไอสัตว์แสดงว่าเจ็บไอเหี้ยแม่งรู้เรื่องไอชิบหาย นาบาลา ฮะ โอ้ไอเหี้ย งงว่ะ
ได้ลงก็ลงเลยลงบอกอาจารย์เลย
ไปเถอะไปเถอะนะไอพม่านะกูกูสื่อสารไม่รู้เรื่องจริงว่ะ
เลย
ยอมเถอะขอได้ไหมยอมนะ ยอม ยอมไม่ยอม คิดดีๆเอา ยอมเถอะไอสัตว์กูพูดพม่าไม่เป็นไอ้เหี้ยกูก็ปวดหัวเนี่ยฮะไอ้ห่า กูเป็นอาจารย์นะไอสัตว์กูไม่ใช่แบบเป็นล่ามภาษานะไอ้ห่าที่มึงจะรู้ทุกภาษาเนี่ยรู้ป่ะ ไปเปล่า
มาจากไหนก็บอกเลย
ไปไหม มองตาไปไม่ไป ไม่ใช่มาสั่นไปเปล่า ไปเถอะขอร้องเถอะไอ้ห่ามึงไม่ได้เป็นคนที่ดื้ออะไรเลย ไม่ได้เป็นผีดื้ออะไรเลย
อืมเข้าอ่ะมันก็
มันไม่เข้า
เอ้าไม่เข้าอะไรมันก็อยู่แหละเออแต่ว่ามันก็คุมมึงอยู่อ่ะ
อืมโคมอยู่นี่กันเนาะ
มันก็คุมอยู่อ่ะ
อืมเข้าหลังเนี่ย
เข้าแล้วแหละ แต่มันคุมไม่หมดอ่ะ
เข้าไม่เข้าไม่หมดเข้า
เข้าแต่มือกับไม้
เข้าอืม
ใจเย็นสติสติ หาย ใช้สติในการรักษาก่อนนะใจเย็นนะ คิวอะไร
อืม
มึงนั่งก่อนไอสัตว์เดี๋ยวค่อยรีบไหมล่ะมึงไม่ได้กลับหรอกมั้งวันนี้ลูกสาวนอนอยู่ใช่ไหม
นอนเลย
ไปก่อนมาคิวต่อไปก่อนมาปวดหัวหายหางงกับมึงกูคิดก่อน กู กูว่ายากกว่าไอ้ที่เดินไม่ได้นะกูดู